นี้นะครับก็มาแล้วก็ เชิญทุกท่านนะครับ ญาติโยม ผ้าป่าก็ไปตั้งตรงสถานที่ ด้านล่างก่อนนะครับ ในสถานที่ตรงนี้นะครับก็ช่วงนี้ขอให้ท่าน ได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันแล้วก็ท่านไปชิมลิ้มรสอาหารนะครับของพ่อแม่พี่น้องสายบุญทั้งหลายที่มาเปิดโรงทาน
คนละหนึ่งกล่อง
ดูด้วยนะครับรถโรงนะครับดู พยายามดูสายไฟด้วยจะโงกออกมาหน่อยติดสายไฟไหมนะครับ ถ้าไม่ติดก็เข้าได้เลยนะครับเข้าได้เลย รถโรงทานเข้าไม่ได้เลยนะครับอย่าโบกออกนะให้เข้าไป เดี๋ยวเพื่อนกลับบ้านเราโบกออกต้องโบกให้เข้าไปรถโรงทานนะครับแต่ถ้ารถเราโบกให้ออกได้นะก็ขออนุโมทนาบุญกับสายบุญทุกท่านกับวาอารามให้ดีขึ้นนะครับเพราะกำลังสร้างอุโบสถอยู่นะครับวันนี้นายช่างก็กำลังก่อสร้างอยู่ สายบุญก็วันนี้เรามาทำบุญทำกุศลร่วมกันเพื่อจะได้ เอาปัจจัยตรงนี้ไปใช้จ่าย เรื่องสร้างอุโบสถต่อไปนะครับ นี่ก็ นายก ปลัดขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับวันนี้ ฝนฟ้าก็อำนวยให้หลวงพ่อชอบเตชะวันโนท่านบอกว่าไม่ตกแล้วให้ลูกหลานได้มาทำบุญทำกุศลกันอย่างพร้อมเพรียงสบายอกสบายใจอิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องนะครับอิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้อง มาแล้วก็ทานกันตามอัธยาศัยแต่ว่าเราก็อย่างน้อยก็ต้องเผื่อคนข้างหลังคนที่มาหลังกันบ้าง บางทีก็มาสายเรามาช้าก็ไม่ว่ากันแต่ว่าการสร้างบุญสร้างกุศลนี้สร้างได้ตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับตั้งแต่ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ปิดทองพระ ขาวนะครับแล้วก็ ลูกนิมิตนะครับปิดทองลูกนิมิตแล้วก็สร้าง โฉนดที่ดินถวายวัดมุงหลังคาอุโบสถ ขนาดน้อยๆก็พาขึ้นมาก็เชิญเข้าด้านในนะครับแล้วก็ไปลงทะเบียนตั้งไว้ด้านล่างก่อน ให้คณะกรรมการช่วยดูแลด้วย
มันเป็นไฟเบอร์นะคะไม่ใช่ขนมนะคะ
นะครับ
ไฟเบอร์นะคะไม่ใช่ขนมมันเป็นน้ำร้อนค่ะ
เมื่อวานผมไปที่ วัดทวีนะครับก็มีมิจฉาชีพนะครับแอบแฝงเป็นสายบุญนะครับเอาแบงค์20 80แล้วก็จดแบงค์ 500 นะครับแต่คณะกรรมการเขา
ร้อนไม่ไหวแล้วไปแล้ว
มองทันนะครับเลยเอาไปไม่ได้
ยังแล้วว่า
นะครับก็ สายบุญทั้งหลายก็ช่วยกันนะครับช่วยกันช่วยดูช่วยแลนะครับช่วยดูสวัสดีครับช่วยดูช่วยแลกัน
ปล่อยเอาลังหนูเลย
ไว้ยกข้างหลัง
เดี๋ยวขอแยกกันเจอสอง เดี๋ยวคนละกล่องค่ะคนละกล่องคนละกล่อง คนละกล่องค่ะคนละกล่อง คนละกล่องค่ะ
กล่องด้วยกล่องนะให้กล่อง ได้เดินคนได้เดินไม่งั้นคนไม่ได้เดิน
อ้าว
เด็กๆกินไม่ได้นะคะ
นะ
กินไม่ได้นะคะ
อันนี้ก็ช่วงนี้
เป็นไฟเบอร์
นางรำที่จะมาช่วยเหลือวัดวาอารามก็
ไปด้านหน้านะคะไปด้านหน้า
มาติดต่อว่า
เดินเอาแล้วเดินค่ะเอาแล้วเดินค่ะ เอาแล้วเดินค่ะ
เมื่อกี้เอาไปแล้วกล่องหนึ่ง เมื่อกี้เอาไปแล้วกล่องหนึ่งพี่คนนั้นน่ะ
นั่งเต้นนะครับ พระอาจารย์บอกว่าแห่ก่อนแล้วก็
ข้างหน้าเลยค่ะข้างหน้า
ได้หน่อย
กล่องนะคะทานน้ำหนึ่งแก้วนะคะ
เดิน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 ค่ะถ้าไม่เดินไม่แจกเด็กเขาไม่เดินแล้วก็จุกทีเดียว
น้ำหนึ่งแก้วนะคะเป็นไฟเบอร์ช่วยขับถ่ายนะน้ำหนึ่งแก้วตามนะคะ
แต่สถานที่ช่วงนี้นะครับโรงทานก็
ได้หนึ่งแก้วแล้วก็น้ำตามอีกหนึ่งแก้วช่วยขับถ่าย
ทยอยมามันก็ไม่ได้อีกตรงนั้น
เป็นไฟเบอร์ช่วยขับถ่ายนะคะ
ไม่ได้นะครับตรงนี้
ลดหน้าท้อง
เดี๋ยวมันต้องดูเวลาก่อน
เล่นปัญหาท้องผูกนะคะหนึ่งแก้วนะแล้วก็น้ำตามหนึ่งแก้วนะคะ
โรงทานทยอยเข้ามาก็ การแสดง มันก็นะครับพระเจริญพระพุทธมนต์ก็ประมาณครึ่งชั่วโมง
เมื่อกี้รอมที่แกไปไหนแล้ว
และ
เหรอ
ไม่คะกินไม่เป็นอะไรแจกอย่างเดียวมา ไฟเบอร์
น้องเล็กเดี๋ยวพี่เอาไปให้พวก แม่ครัวสี่กล่องนะ
ไฟเบอร์ให้แม่ทานได้ให้แม่เขาทานช่วยลดหน้าท้องไงก่อน
อย่าเอานะครับอย่าเอา พามาคืนนะครับพามาคืนเป็นเงินของวัดถ้าพอประกาศว่าให้แลกตังค์นะเขาก็มาแลกกันหมดแม่ค้าแม่ขาย
เป็นไฟเบอร์ช่วยขับถ่ายนะคะหนึ่งแก้วแล้วก็น้ำตาลหนึ่งแก้วนะคะ
นะ
ทานก่อนนอนนะก่อนนอนช่วยลดหน้าท้องนะ
นิมนต์พระคุณเจ้า ขึ้นบนศาลา
ยายเอา
ฉันภัตตาหารนะครับ
เก็บไว้สองอันด้วยให้ยายน้อยหน่อย
พระคุณเจ้าก็รออยู่ สายบุญไม่ทราบว่า จัดอาหารขึ้นหรือยังนะครับพระคุณเจ้าจะได้
ยายน้อย เป็นไฟเบอร์
ฉันภัตตาหารนะครับ ก็อาราธนาโรงทานนะครับถ้าโรงทานก็ รถเข้าไปได้แต่ถ้าไม่ใช่รถโรงทานของเพื่อจะได้บูรณะ
ไฟเบอร์นะกินก่อน
ปฏิบัติสวัสดีครับยังขาดปัจจัยอยู่มากนะครับ